พี่น้องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ คุณกัลยาณีจูปราง คุณพี่สมบัติทัพประยูนและคุณอโนนาคราชครับ ครับก็คงต้องสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับพี่ดานครับสัมภาษณ์เจ้าของบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ พี่สมบัติ
ครับผมในฐานะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอทีมมาอยู่ตรงตรงกลางเวทีหน่อยฮะ
ผมในฐานะผู้ประสานงานปปสอยุธยาครับ ซึ่งว่าที่ปปสอยุธยาครับประธานถูกยิงบ้านพักครับ พี่น้องครับ เราคนไทยด้วยกัน เราต้องการแตกต่างกันได้แต่เราไม่แตกแยก แต่เป็นการแสดงออกเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่สนามกีฬาจังหวัดอยุธยาที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งครับ พวกเรา นำมวลมหาประชาชนไปแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งวันที่สอง ทำไมครับพี่น้องทำไมต้องทำกันอย่างนี้ พี่น้องครับ
พี่ถามพี่สมบัติก่อนแล้วกัน
ครับผม
วันไหนที่ไปที่สถานที่รับเลือกตั้ง
วันที่แปดครับผม
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
ไปกันเยอะไหมตอนนั้น
วันแรก ไปห้าสิบคนแล้วตามไปอีกร้อยคนครับ
ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไป ครับผม
ไปแสดงท่าทีคือไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยครับผม
แล้วการชุมนุมเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีครับ
ไม่มีปัญหา
เรียบร้อยมีปัญหาเขาอยู่แถบหนึ่งเราอยู่แถบหนึ่งแยกย้ายกันไป
คือแยกกันอยู่ใช่ไหมฮะฝ่ายหนุนอยู่ส่วนหนึ่งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็อยู่ส่วนหนึ่ง
ครับผม อยู่ส่วนหนึ่งครับ
ไปมากี่วันทั้งหมด
ไปวันสมัครวันแรกวันเดียวครับผม
วันเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นหลังจากกลับมา
ตีสามครับ
ครับ
ของวันที่สามสิบเอ็ดส่งท้ายปีเก่า
ครับ
ต้อนรับปีใหม่ถือว่าเป็นวันที่หนึ่งแล้วครับตอนตีสามนะครับ
ครับ
บ้านพี่กัลยาจูปางถูกยิงครับด้วยกระสุน เอ็ก เค และ เอ็ม สิบหก ครับ
อ้า
หลายชุดครับ
ว ยิงด้วย เอ็ม สิบหก และปืน เอส เค
ครับเราไม่อยากกล่าวอ้างเอาสถาบันแต่ด้วยเตชะบุญครับ
ครับ
พระบรมรูปของรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้าครับ พลาดครับไม่ถูกยิงครับแต่บริเวณนั้นถูกยิงหมดเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์พี่กัลยานิดหนึ่งนะครับขอไมค์พี่กัลยา
ค่ะกับสวัสดีพี่น้องที่เวทีราชดำเนินทุกท่านค่ะ
พี่กัลยาถือว่าเป็นกปปส
ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
เริ่มต้นเป็นตัวตั้งตัวตีเลย
เอ่อก็เรารวมกลุ่มกันนะคะคนยาที่ไม่เห็นด้วยแม้กระทั่งแดงกลับใจที่ดิฉันเคยพามาขึ้นเวทีที่นี่เคยขึ้นมาแล้วนะคะเราก็รวมกลุ่มกันไปคัดค้านไม่เห็นด้วยกับสสที่ไปสมัครวันที่ยี่สิบแปดนะคะเราก็มาพี่น้องมวลชนของเราไปนะคะหลังจากนั้นดิฉันกลับมาที่บ้านประมาณตีสามเข้าห้องน้ำออกมาไม่ถึงตีสามห้านาที
ครับ ครับ
โดนถล่มด้วย อาก้าเอเค
ครับ
เอ็ม สิบหก ชุดใหญ่เลยค่ะ
ตอนนั้นยังไม่นอน
ให้กับชุดใหญ่
ยังไม่นอน
เข้าห้องน้ำออกมา
นอนแล้วแล้วก็ตื่นเข้าห้องน้ำ
นอนแล้วเข้าห้องน้ำไม่ถึงห้านาที
แล้วก็ถูกยิงประมาณตีสาม
ค่ะไม่ถึงห้านาที เราก็โดนถล่มเลย
บ้านอยู่ยังไงบ้านอยู่ริมถนนริม
ริมถนนสายเอเชียค่ะริมถนนสายเอเชียที่อยุธยาค่ะ
ถนน ริมถนนสายเอเชียขึ้นล่องเชียงใหม่เนี่ยนะ
ค่ะติดกับขนส่งติดกับบขสขนส่ง
ถนนสายนี้เลย แล้วคนร้ายมายังไง คาดว่า
รถเก๋งถ้าว่าเป็นรถเก๋งยามเห็นว่าเป็นรถเก๋งนะคะเป็นรถเก๋งแล้วเราก็ อยากฝากไปถึงผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ
ท่านเสริมคิดนะคะ วันนั้นท่านก็มา บ้านดิฉันตอนตีสามกว่าดิฉันอยากจะฝากฝากถึงท่านด้วยว่าคดีแบบนี้คดีอื่นท่านยังจับได้เยอะแยะคดีแบบนี้มันมีกล้องวงจรติดเป็นระยะระยะอยู่แล้วแล้วก็ได้ข้อมูลจากยามของบริษัทแล้วว่าเป็นรถเก๋งยี่ห้ออะไรสีอะไรนะคะตรวจไม่ยากเลยดูกล้องวงจรเป็นระยะเป็นระยะดิฉันอยากจะฝากคำถามไปถึง ผู้การของอยุธยาด้วยนะคะว่ามันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งดิฉันเนี่ยออกมาต่อต้านและไม่เห็นด้วยกับระบอบของทักษิณเนี่ยมันผิดด้วยเหรอฮะที่ความเห็นแตกต่างกันแต่เราไม่ได้แตกแยกเนี่ยมันผิดด้วยนะคะถึงโดนถล่มขนาดนี้
อันนี้ก็ตั้งคำถามไปถึงผู้การพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวผมถามให้จบตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ว่าถูกยิงประมาณตีสาม
ค่ะตีสาม
สัก คนร้ายคิดว่ามากี่คน
เออยามบอกอยู่ในรถเก๋งอยู่ในรถเก๋ง
อยู่ในรถเก๋ง
โตโยต้า
แล้วกราดยิง
กาดยิงค่ะ
วิถีกระสุนยิงสูงยิงต่ำยิงตรง
เอ่อยิงเข้าไปเอ่อดิฉันขออนุญาตนะคะยิงเข้าไปใน ตรง น่าจะสูงน่าจะสูงไป อ่า
ให้น้องผู้ชายถือรูปให้หน่อยอ่า
ถือถือค่ะ อ่า วิธีที่เราเรา
รูปนี้ติดอยู่ตรงไหน
ติดอยู่ฝาผนังค่ะมันก็ต้องสูงอยู่แล้ว
ต้องสูงใช่ไหมฮะอ่า
อยู่ด้านหลังค่ะ ตรงนี้โดนเข้ามาห้าเมตรค่ะอาก้าโดนถล่มมาห้าแต่ไม่ไม่ระคายเคือง เอ่อไม่ระคายเคืองทั้งล้นเกล้าสองพระองค์รัชกาลที่ห้ากับที่เก้าที่เราบูชาไม่ระคายเคืองพี่น้องนะคะโปรดสังเกตดูได้นะคะรูปของพระองค์ท่านยังอยู่ดีเฉยค่ะ ยังอยู่ดีเฉยโดนตรงข้างล่างไม่ได้ระคายเคืองนี่เราถือว่า
นี่คือรอยกระสุนนะฮะ
รอยกระสุนอาก้าที่ถล่มเข้าไปค่ะมันยิงเข้าไปจุดนี้เลยห้านัด
ใครเป็นคนบอกว่าเป็นกระสุนอาก้า
ท่านผู้เราถามว่าท่านคะปืนนี้เป็นปืนอะไรบอกว่าเดี๋ยวรอส่งพิสูจน์หลักฐานแต่แต่หลังจากนั้นหนังสือพิมพ์ลงว่าเป็น เอ็ม สิบหก แต่ดิฉันถามตำรวจที่รู้จักกันไปอยู่ในเหตุการณ์บอกอาก้า
ก็คือมันต้อง
เอสเค
มีปลอกกระสุนอยู่
ใช่ใช่เขารู้ค่ะตำรวจต้องรู้อยู่แล้ว
สักกี่ กี่นัดได้
เอ่อนับไม่ถ้วนนะนะ
ยิง เสียงเสียงที่ยิงวันนั้นเพราะว่าคืนนั้นตีสามเข้าห้องน้ำ
แต่ได้ได้ ค่ะ
เสียงที่กราดยิงเข้ามาดังแบบไหนทำเสียงให้ดูหน่อยให้ฟังหน่อย
ทำเสียงไม่เป็น
ปั๊บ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 หรือยังไง
ค่ะ ใช่ใช่รัวเลยค่ะรัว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 เลยค่ะ
หรือว่าปังปังปัง รัวเลย
รัวเลยค่ะรัว
ยิงเป็นชุด
ยิงเป็นชุดดิฉันก็เลยก้มหมอบลง
ตอนนั้นอยู่ในบ้านกี่คน
เอ่ออยู่ในบ้านสองคนกับสามีค่ะ
สองคนสามี
ค่ะก็เลยก้มลง
หมอบลง
ก้มลงหมอบลงค่ะ
ก็เลยไม่โดน
ไม่โดน
อะไรเสียหายบ้างภายในบ้าน
เอ่อเป็นเป็นกระจกหน้าสำนักงานเป็นกระจกเป็นกระจกก็จะลอยกระสุนปืนรูพรุนหมดเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่ดิฉันเสียใจแทนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศและอยากจะประณามไอ้คนร้ายนี่ฮะมันจงใจห้านัดเนี่ยไม่ถูกพระองค์ท่านเลยไม่ถูกเลยนะคะมาถูกกับอันสุดท้ายตรงนี้รูปของพระองค์ท่านยังอยู่ทั้งดีเฉยนะคะเนี่ยขอเราขอประณามแล้วมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจคนไทยด้วยกันนะคะ
ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่
สามสิบเอ็ดค่ะตอนตีสามค่ะ
สามสิบเอ็ด คือปีใหม่ฮะ ยิงต้อนรับปีใหม่เลย
ปีใหม่ เขายิงต้อนรับปีใหม่เขาต้องการขู่ไม่ให้ผู้หญิงดิฉันแล้วก็แนวร่วมดิฉันออกไปต่อต้านเขาเขาขู่เขาอยากจะเป็นแดงทั้งจังหวัดสส ลงเพื่อไทยหมด
ครับ
ดิฉันคงพูดตรงนี้เลยค่ะ
ครับนี่คือพี่กัลยานะครับ พี่กัลยาณี ต่อสู้ ตั้งคำถามว่าแค่เห็นต่างทำไมถึงต้องทำเสียขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ภาพกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่รปภ.หมู่บ้านก็เป็นพยานได้เป็นอย่างดีเป็นทั้งประจักษ์พยานพยานวาดล้อมนะครับแล้วก็วัตถุพยานต่างๆมากมายแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังจับมือใครดมไม่ได้
ค่ะและครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะเป็นครั้งที่สี่ที่ดิฉันโดนมาแล้วเป็นครั้งที่สี่ค่ะเป็นครั้งที่สี่เลยนะคะ
ในรอบในรอบ
ในรอบตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์ ประกาศฉุกเฉินแล้วก็มาเป็นเพื่อไทยแล้วมาเนี่ยครั้งสุดท้ายก็ของเพื่อไทยโดนอีกค่ะ
ครับ โดนอีก กลัวไหมกลัวไหม
ถ้ากลัวดิฉันคงไม่ออกมาแล้ว
อ่า
ดิฉันออกมาตลอดเลยค่ะ จะเห็นใช่ไหมคะ จะเห็นดิฉันพาแดงกลับใจขึ้นมาขึ้นเวทีและดิฉันเข้าไปปราศัยในกลุ่มของแดงกลับใจตลอดให้เขาหูตาสว่างนะตอนนี้แดงกลับใจเราก็มาร่วมเป็นกปปสของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้ากลัวก็ไม่สู้ถ้ากลัวก็ไม่กล้าขึ้นเวทีใช่ไหมพี่น้อง
ค่ะ
อยุธยาไม่สิ้นคนดีอ่ะ เนี่ยกปปสพระนครศรีอยุธยาร่วมกับเครือข่ายคนดีศรีอยุธยาปรบมือให้กับพี่กัลยาณีพี่สมบัติและเครือข่ายกปปส จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับขอบคุณมากๆครับขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เราจะเรียกร้องร่วมกันนะครับว่าให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในเมื่อกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ว่าคนร้ายเป็นใครและใช้ยานพาหนะใดครับ
เดี๋ยวขอคุณอโนประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมคะ ขอครึ่งนาทีประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เราจัดเวทีคู่ขนานที่ศาลา
อ่าเชิญครับ
ที่ศาลากลางเก่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันนะคะพรุ่งนี้เราจัดเวทีตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเพื่อขับเคลื่อนนำมวลชนมาร่วมกับกำนันสุเทพค่ะวันที่สิบสามค่ะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมค่ะ
เอาละ พี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยานะครับขอเชิญครับปรบมือดังๆให้อีกสักครั้งนะครับพี่น้องครับ นักสู้จากเมืองคนดีกรุงศรีอยุธยา ขอบ